ไม่ไม่นั่น
มาสวัสดีจ้าพี่น้อง
แก้วมันสิท่วม
หนาว เอ๊ะ บางทีนอนว้ายพากันนอนนี่หมดเด้เนี่ย นอนเลี้ยงกันเด้เน่ๆกันนอนนี่เด้นี่
เดี๋ยวต้มน้ำ
ใส่เสื้อหนากับหนาสองตัว
เออ น้าแพ้กันนอนนี่น้ำกัน นี่ยายผ้าห่มสามผืน
หนึ่ง
พอดีแม่เขาไปซื้อ อันนี้มาไปซื้อแบรนด์กับน้ำขิงมาให้อีก ซื้อแบรนด์กับน้ำขิง ว่าสิไปซื้อปลั๊กอันที่ยายเราเฮ็ดอันสายมันพังมันบ่มีพี่น้อง
บ่มี
หาอ้อมนั่นอยู่กับแม่ก็เลยได้เปลี่ยนสายสายไฟใหม่ที่พี่น้องแนะนำมานั่นล่ะ
เปลี่ยนแบบนี่สาย ที่เพิ่นแนะนำมา
แม่นเฮาก็เลยไปเปลี่ยนตามที่พี่น้องบอกว่าเอาสายขาวมันแฮงใหญ่มันแฮงไฟแฮง
มันสายไงไฟมันหมอน้ำมันแห้ง
แม่น
เตารีดมันแห้ง
ที่ พี่น้องแนะนำอันใดผู้เฮาบ่ฮู้ก็บอกมาโลดพี่น้องเฮาก็บ่ได้นี่เด้
กะบอกได้ สายมันบ่พอไฟมันบ่ไฟมันแห้ง
บ่ได้ติบ่ได้ว่าว่าแต่พี่น้องแนะนำมาบางเที่ย
นี่มันจะเอาสายไฟไงแบบนี้มันจังได้
เฮาบ่ฮู้แหม แม่น
มันต้มน้ำร้อนต้มหยังมันจังบ่ซอด
เพราะว่าไฟมันแรงกัน
อันนั้นมันสายดำมันบ่แห้งมันไฟมันแห้งกว่าสายดำ นี่มันสายขาวผู้หลายใหญ่ย่าง
เอาเอาหยังมาพี่จักหน่อยลูกตูดอันกองผ้าขึ้นไป สิ อย่าไปไต่ตีนบ่อนแม่หลาย
ไปอันกดน้ำร้อนมาไว้ยายกินอัน
เออ กินข้าวบ่
กินข้าวบ่กินข้าวก่อนบ่ อันอันอีหยังก็เขาเอิ้น
หัวไก่
หัวไก่ที่เจ้ามากนะ
เพิ่นมักแหนหัวไก่
เฮียน กินข้าวซะก่อนไปกินแบนซะก่อน
กินแบงก่อนก็ได้กินบ่ได้ก็จักหน่อยยังกิน
แบนกินแล้วบ่
พี่น้องพูด
นี่แพ้
เออเออนี่แพ้มันกินแล้ว
เออ
เออเออเออกินแล้วกินข้าวเลยบ่า มันสิได้กินยา
อืมลูกชายเพิ่นเข้ามา เอานมเอาแบนกินก่อน <laughs> พวกวีไปตลาด
ซื้อมาไว้ เลยเอาให้เขาเขาเลยเอาให้กินก่อน
มันได้แพ้กันนั่นอยู่
เออ
โอ้คักเนาะ เอาผ้าปกให้น้องแน่นั่น นี่ เห็นบ่มันก็สายไงก็ขอบพระคุณที่พี่เพิ่นแนะนำเข้ามานำ บางเที่ยเฮาบ่ฮู้เอาง่ายๆรู้เท่าบ่ถึงการเนาะฮะ เออไขออกแล้วลูกพี่อัน
ไปเสียก็บอกกัน
เออตาเออนั่น
ลาบเอิ้นตาเขามา
ตาเขาไม่กินข้าวลูก
ยายแดงบ่อยู่ยายแดงไปแล้ว
นี่แดงไปแล้วยังตา
พี่ถุงลาบน้องพี่เปิดติ๊บเขามาแล้ว
เออเออเออ
เออ น้องมันกินแล้ว
สายสายไฟเหรอ
อยู่ปักเลย เสียบอยู่ปัก มาอัปเดตอาการมื้อนี้ เป็นจั่งใด ดีขึ้นบ่
ดีขึ้นน้อยเดียว
โอ้ ดีขึ้นน้อยเดียว
มันเตียงจังขาดอยู่บ่เศร้า
มันก็ตามแห้งผู้เฒ่านำเนาะแม่ สิว่างเลยสิเฮ็ดหยัง
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวนั่งนี่ก็ได้ เดี๋ยวให้เอาเดี๋ยวข่อยเอาใส่จานมาให้ มันหนาว เพราะว่าเจ้าออกไปเจ้าก็สิไปนั่งอันนั้นบ่ได้มันต้องได้นึ่งหมอน เดี๋ยวสิเอาใส่จานเขามาให้เรา ลูกได้บ่ สามผืนเหมือนได้เนี่ย
คือบ่พูดคือนะ พูดคือหรอ
เอาขึ้นแล้วอยู่ข้างใต้ อันนั้นหลานมันนอนอยู่ นะ นี่นี่
เปิดหน้าต่างตัวนั้น
เปิดแล้ว ท้องยังแน่นอยู่บ่
เอา น้องไปน้ำน่ะ
บ่อยู่หัน
เอา
ท้องยังแน่นอยู่บ่
บ่ บ่บ่
แต่ว่ามันปวดหมองนี้มันเจ็บ
บ่เด็ด บ่เด็ด
บ่ไข้ว่าซั่นพี่น้อง
เที่ยวยังว่าเนี่ยบ่ได้กินหยัง
อืม เนาะจักสิว่าจั่งใด ก็เฮ็ดถึงที่สุดนั่นล่ะ
มันบ่ได้กินยาก็เท่า
เออ เดี๋ยวแม่เลาเข้ามาเฮ็ดให้
ไม่ใช่
ฮะ
ยากระเพาะ
เออเออตาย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  น้องบีสิเหยียบอันนั้น น้องพิมพ์ไปเก็บของซอยเอื้อยก่อนลูก ปวด อยากปวดอยู่ ก็ตามแห้งเนาะจักสิว่าจั่งใด เป็นหยังคือเอามีดเคี่ยงซั่น
ออกมาแดดสิ มันมันออกมากันแล้ว
มันอยู่ ตีนบ่อนโพดบีเลยให้ยับ
มันอันนั้น หนาวอ่ะ
เอ้า เออ หาย
ตาเอาให้หน่อย
ไปเอิ้นตาลูกไปเอิ้นตาเขาไม่กินข้าว
ตาตาก็นั่งเห็นอย่าง อยู่ข้างนอก
นอกใส่
น้องบ่าเนี่ยก็ได้ไปยาวไปหา
เออ
ตาเอาท่านใส่เรา
คือบ่ไปกินกัน เขามาหาบ่
ได้อันนี้
หาแล้วไปแม่
เอา แล้วลูกบ่ได้เดี๋ยวเอาใส่จานไปให้
ไม่
แล้วหนึ่งบ่ได้
พิม
น้องพิมพ์ไปเอาจานให้แม่นะลูก
เขาซื้อจัง
เอาถ้วยมา ถ้วยแม่สิเอาใส่ผัก
ไม่เดินไป
นี่ลาบ เอาจานมา <coughs> วะได้กินหอดน้องเบียร์ ได้ไก่ แล้วก็
ไปยัง
ลาบ ผัก
มากินข้าว
เขามาข้างในผีมันหนาวอีหลาปั่นเขาลงนี่ให้ย่านะลูก
เสียแบบเก่าเนาะ
ย่าเราออกมาเรานั่งบ่ได้
ลูกจะหอยเฮียแตกออก
กินบ่
เอาสิ่งใจแม่
เอ้าเขาเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น
ผู้ใดมากินตรงนี้ นังนัง
จับดีดีจับดีดี อืม เราหมดนี่กะเติบหนึงแล้ว ไปของยายไปเอาโต๊ะเข้ามาบัดนี้อ่ะมากินข้าว
ได้ระบบต่อเด็ก
ต่อกินข้าวต่อ แม่มาเด้อ เอาโต๊ะเข้ามาห้องให้ยาย ลาบพี่น้อง
อืม
ลาบงัวลาบงัว อันนั้นเกี๊ยว เน่ๆเอาบ่เอาไก่บ่ นั่งสาดคุณลูกมันให้บ่หนาว เขามากินเด้อเอา มันแดดนั่งฟิงแดดข้างนอกย่านมันไง
เนี่ยพี่ มันเหยียบเนี่ยเนี่ยมาพี่น้องอันนี้
เลยบ่กล้าไปปู
ไม่หาผักต่อ
เขาคือเป็นอันนี้ อ๋ออยู่ขอบมันซื่อๆ ใช่ปะ มากินข้าว อึ๊บ เออเอาหนึ่ง อย่างลูก แม่ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวแม่กลับมา แม่ไปเข้าห้องน้ำเขาไปล้างหน้าอยู่ นี่เราต้องใจคำ
เออเดี๋ยวครับ
นี่นี่มากินได้นี่ เดี๋ยว
เอาหนึ่งไม่ได้หนาว ให้หาแม่ละบัด
เออเออเออให้พ่อต่อเอาไปส่ง
มาพี่มาพี่บ่ไปแล้วเขากลับมา แม่เพิ่นเมียล้างหน้าเพิ่นเลยให้
ทำอะไรงานอยู่
ไปไปก่อนพี่น้องขอบพระคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้เนาะ
ไปมาแม่โทรให้ มาแม่โทรให้
แล้วก็คลิปที่ผ่านมา
เอาพี่แม่โทรให้
รอติดตามคลิปต่อไปไปก่อน
เดี๋ยวแม่โทรให้นะครับ
กับสวัสดีจ้า
อย่าให้เงียบ